โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์นะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ จากการทำแบบสำรวจจะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ สายฟรีสามารถเล่นได้ถอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนเลยนะครับสำหรับ เว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็เว็บนี้นะครับมีชื่อว่า Rakuten Insight นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเปิดมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ผมเคยเล่นเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ลองไปสมัครเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครของเว็บไซต์เว็บนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปดาวน์โหลดจาก Play Store ก็ได้นะครับ อ่า เว็บนี้เขามีเป็นแอปบน Play Store ด้วยนะครับ นี่ก็สำหรับแอปบน Play Store ก็จะมีชื่อตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ search ไปได้เลยเนาะว่า Rakuten Insight Survey นะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า ตัวแอปของเขานะครับ อ่า ก่อนเพื่อนๆจะโหลดเนาะ สามารถมาอ่านคะแนนรีวิวได้นะครับ ว่าคนที่เล่นแอปนี้เขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมอ่านรีวิวแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมก็เคยเล่นเมื่อหลายปีมาแล้วด้วย ก็จ่ายจริงนะครับ แล้วก็การหาเงินจาก อ่า แอปนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ อ่า โอเค ก็ถ้าใครที่สนใจก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครสมาชิกกันนะครับ อ่ะ เนี่ยหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่มันเขียนว่าลงทะเบียนผู้ใช้งานนะครับ อ่า มันก็จะมีช่องทางให้เพื่อนๆนะครับทำการสมัครสมาชิกเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะยังไม่มี Google กับ Facebook นะครับผม อ่า แต่ตอนนี้มันมีเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครที่อยากแบบสะดวกสะดวกหน่อยก็ล็อกอินผ่าน Google หรือว่า Facebook นะครับ อ่า หรือใครจะสมัครด้วยอีเมลตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถทำได้หลายช่องทางเนาะ ซึ่งถ้าใครจะสมัครด้วยอีเมลตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามาเขาก็จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวตามนี้เลยนะครับก็ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้แนะนำให้กรอกเป็นข้อมูลจริงนะครับ เวลาถอนเงินเนี่ยเราจะได้ไม่ติดขัดปัญหาเนาะ อ่า โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเข้ามาในแอปแล้วนะครับผม ก็นี่อันนี้จะเป็นหน้าแรกเนาะ ก็คือจะเป็นหน้าที่มีแบบสำรวจให้เราทำนะครับ นี่เยอะมาก ซึ่งแต่ละแบบสำรวจเนี่ยก็จะ อ่า มีความยาวต่างกัน แล้วก็คะแนนต่างกันนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับหนึ่ง point ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการแลกคะแนนกันก่อน นี่ เดี๋ยวเรามากดดูกันนะครับว่ามันแลกอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยที่แลกได้ก็จะเป็น True Money Wallet นะครับผม อ่า จะต้องใช้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แลกเป็น True Money Wallet ได้ หนึ่งร้อย บาท โดยของรางวัลเนี่ยจะจัดส่งประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน เอ เอส วัน ทู Call อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็มีให้แลกนะครับบัตรกำนัล Lazada ก็มีให้แลกเนาะซึ่งการแลกของรางวัลของแอปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ สิ่งที่ไฮไลท์น่าสนใจก็จะเป็น True Money Wallet ตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับมีเมนูอะไรอีกเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมมากรอกข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มากรอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยแบบสอบถามมันจะไม่เข้านะครับนี่ก็กดเข้ามานะครับอันนี้ผมเคยกรอกไว้เมื่อนานมาละเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะว่าผมเล่นมานานมากแล้วนะครับนี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะก็ สามสี่ ปีแล้วอะ่ะผมไม่ได้เล่นแอปนี้มานานมากละนะครับเนี่ยก็ให้มากรอกให้ครบนะครับทุกอันเลยนะครับตรงนี้มีผลนะครับผมอ่าแบบสำรวจเนี่ยเขาจะคัดจากข้อมูลตรงนี้นะครับถ้าใครที่ไม่มากรอกก็จะไม่มีแบบสำรวจมาให้ทำนะครับผมอ่าต่อไปมีเมนูอะไรที่น่าสนใจอีกก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับการเชิญเพื่อนเนาะเราก็สามารถนำลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันลิงก์เชิญเพื่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าดูในนี้มันก็ไม่มีนะครับผมอ่ะก็ตรงนี้ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำแบบสำรวจกันดีกว่านะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมมีแบบสำรวจค้างอยู่เยอะมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากละซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองทำแบบสำรวจให้เพื่อนดูสักหนึ่งอันแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวผมหาอันสั้นๆนะครับอ่ะเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นสาม สาม สามนาทีนะครับเขาบอกว่าสามนาทีเนาะโอเคก็หน้าตาของแบบสำรวจก็จะเป็นประมาณนี้เลยข้อมูลก็กรอกไปนะครับโอเคอาจจะกรอกจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ได้นะครับในส่วนของวิธีการทำแบบสำรวจเนาะแต่แนะนำให้อ่านทุกข้อนะครับเผื่อบางข้อเขาจะมีแบบสำรวจที่กันคนตอบมั่วนะครับถ้าใครตอบมั่วข้อนั้นไปก็คือจะโดนตัดสิทธิ์เลยนะครับอ่ะเนี่ยเราก็ตอบไปแบบเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านเลยนะอ่าผมก็มองผ่านๆแล้วก็กดเลยนะครับผมผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดนะครับโอเคคือมันเป็นแบบสำรวจอ่านี่มันจะมีแบบสำรวจที่ดักนะครับเนี่ยเห็นปะอย่างข้อนี้เนี่ยถ้าใครไม่อ่านเลยเนี่ยแล้วไปกดอย่างอื่นเนี่ยก็คือโดนตัดออกเลยนะครับก็คือเขาให้เลือก Apple เนาะนี่แล้วก็เลือกหนึ่งร้อยหกสิบสี่กับแปดร้อยสี่สิบห้าแบบนี้โอเคเสร็จละอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ได้รับมาละหนึ่งคะแนนเนาะจากการทำแบบสำรวจนะครับซึ่งแบบสำรวจเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเลยนะครับแต่ละอันเนี่ยเราสามารถตีเป็นเงินบาทได้เลยนะครับอ่ะอย่างอันแรกอันนี้เนาะยี่สิบนาทีนะครับถ้าทำผ่านก็จะได้ยี่สิบแปดบาทนะครับอันนี้สามสิบนาทีทำผ่านทำได้อาจจะได้ สามสิบเก้า บาท ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยนั่งทำนะครับ ปั๊มเงินต่อวันเนี่ยบางวันก็ได้เป็นร้อยเลยนะครับผมจากไอ้พวกเว็บทำแบบสำรวจออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยอ่าอย่างอันเนี้ยก็ได้หนึ่งบาทต่ออันนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับผมสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จัก แล้วก็สนใจอยากจะหาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนนะครับ แค่มีมือถือก็ลองดาวน์โหลด หรือว่าลองสมัครแอปนี้ไปเล่นกันดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ